เขาต้องชนะอยู่แล้ว
สวัสดีค่ะมื้อนี้อยู่กับช่องนุชซี่ชาแนลนะฮะวันนี้อยู่กับคุณแม่นี่รุยชาแนลคนสวย
ค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะพ่อ
สวัสดีค่ะสวัสดี FC นี่ลุยนะคะ
เอ้า <laughs> สวัสดีค่ะแม่
อ๋อ สวัสดี FC นุซี่สองนุซี่นอนลืม
เอากับสวัสดี FC แม่น้ำ FC แม่หลาย
อ๋อจ้า
แมน มื้อนี้สิมากินข้าวแลงบ้านแม่ยุ้ยนะ ตอนนี้เข้าไปตลาดทุ่งมาได้กุ้งมีกุ้งมีอย่างหลายอย่างเลยปิ้งย่างมื้อนี้นะคะ
ต่างอยู่
เจ้าภาพด้วยนี่มากินกันมันก็เลยคุณแม่ยังเป็นเจ้าภาพอีกคือเก่า <laughs> แจว
เขาไม่กินเงี้ยกับเป็นสภาพนี่แหละพี่น้องว่าสิมาหาข่อยตั้งแต่ข่อยออกโรงพยาบาลน้องก็เห็นหน้านี่ละ
แม่แม่แม่บ่บาปลูกบาปเต้ามาสุเทือก็บ่ได้ถ่ายคลิป
เอาบ่ เออมาเยี่ยมอยู่แต่หมายถึงบ่ได้มากินข้าวนำจักเทือ
อีหลีโลด <laughs> ว่ายังกับแม่มัน
บ่ได้ว่าหยัง
โอ้สบายดีอีหลี
สบายดี สวัสดีค่ะสบายดี
มาให้อย่างนั้น
ตายแล้ว
ย้วย
ตอนนี้มาเปิดคลิปกับคุณแม่สกอนเดี๋ยวสิพายางไปหาอันทีมงานเฮาเพราะว่าครบแก๊งไง ครบแก๊งนะห้าสาว
มื้อนี้ครบแก๊งหาสาว หาสาวที่พี่ห้องพี่น้องคิดฮอด เพราะว่าอยู่บ้านสวนน่ะ
อีหลี
คือแบบว่าเพิ่นบ่ได้ปลูกอ้อยนะน้องก็เลยบ่ค่อยมา
แม่แม่แม่
โอ้บ่แม่นบ่
อุตส่าห์ตั้งใจฟังว่าหันนี่
ตกใจแล้วเอาบ่โอเคโอเค
แกงแล้วหนึ่งเถาเหลืองยังแกงนิดหน่อยอยู่
มื้อนี้ได้หยังกินพาพี่น้องไปเบิ่งดู
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งแม่มีกลุ่มมีอย่างคุณแม่เป็นเจ้าภาพนะ วันนี้ก็ขอบคุณแม่ยุ้ยนะคะกับบ่เป็นสีเรื่องเทือกก็สิ
นี่ก็เรียกว่าแพ้แน่นอน
ขั้น เมาน้ำชาเล็กน้อยก็สิญาติในนอนบีอีกอยู่ พอนอนเป็นเพื่อนคุณแม่มานี่
จ้า
โอเคค่ะพี่น้องเดี๋ยวไปดูกันนะคะได้ว่าได้เมนูอะไรบ้าง โอเคจ้ามาไฟเนื้อกินทางขั้วทางหยัง สวัสดีไอโอ๊ตเยาวชาแนลนะคะในยังกินเนาะไอ
กินข้าวกินข้าวครับผม ทอดไข่ครับ
ทอดไข่ทอดไข่ เอาเขากินก็ถ่ายหมูนี่
ไม่
จังไหนนี่
ไว้กินก่อนหากินโดนอะไรไว้กิน
<laughs> โอเคค่ะแซ่บๆอันนี้เราก็มาหาน้องแพรรี่ตลกสาวนะ
สวัสดีค่ะ
เอาสวัสดีเพื่อนสาว อุ้ยหนาคือเปแท้หนาคือแหลมดีแท้
อย่างกุ้งอยู่ ใช่ไหมคะ
เลิศ
เพราะว่ามันไปสีดหน้ามาใหม่อะค่ะจะไปสีดอีกอยู่
เธอไปพม่ามาอันบ่
ประเทศย่างกุ้ง
เออ <laughs> มีพม่าเนาะ
เอิญเนี่ยก็ เขาเปิดประเทศเขาเอิญเนี่ยก็ย่างกุ้งกัน
เมืองหลวง
เมือง เออเมืองย่างกุ้ง
ป้าคือแน่นอนเถอะวะเอางามคือคนนั้น
ไปหาองค์ซันซูจี
ฮะโอ้ อันเอาอันนี้ว่าผู้ยังอันคนนั้นปิ่งคนอย่างเด้อ
ว้ายมาแล้ว
เอาว่าฝากซ่องฝากแซงเนี่ย
อ๋อฝากช่องด้วยนะคะตอนนี้กำลังจะเปิดสร้างรายได้นะคะ
ไม่เห็นหูเอามาไหมเออ
กำลังจะเปิดสร้างรายได้นะคะแพรรี่ตลกโอแพรรี่แสงทองซื่อๆนะคะเป็นรูปแต่งหญิงสวยๆนะคะบนรูปตลกนะคะอยู่รูปสวย
โอ้ลูกสวย
เนี่ยแจม
อันนี้เป็นเมนูของเขานะวันนี้
จากพม่าค่ะ
ย่างกุ้งพี่น้องย่างกุ้ง มาหาแพรรีแล้วก็สิพาไปหาน้องแขว
เขาคั่วบ่
เข้าครัวเลยจ้า มันนี่ อันนี้น้องต้านะน้องดุของเรานะ
สวัสดีค่ะ
ป้าสวัสดีเอามุดตามน้ำจิ้มเองเลยจี
ตามเองอะเนาะ
แน่นอนเถอะว่า
โอ้ค่ะมีเลยนะ
ว่าเป็น
ต้องเป็นแม่บ้านแม่เรือน
แม่บ้านแม่เรือน
ไอ้ไปก่อนนะอย่าว่าผงชูรสได้น้ำตาลเลยเนาะ ปัจจุบันผงชูรสเด้
ตำเจวนะจ๊ะตำเจว
คณะตำแจ้วจ้า
สวัสดีแม่ต่อมบุ้ยเมื่อไหร่ได้แล้วเหรอแม่นี่
อาแล้วว่าสิวีผมก็ไหนวีอยู่
อาณาเจ้าคนมาบักกันใส่มักเนื้อให้ลูกสาว เพราะว่าทีมงานเราจะปิ้งย่างนะ คุณแม่เป็นผู้มักให้นะฮะ แม่ต้อม
อันหมูบ่พ่อกับสิขอจากพี่นุชแหละค่ะ
นั่น
น้ำมัน
แกงแล้วหนึ่ง แกงแล้วหนึ่ง
มันกับมีดิ
เอาผัดปลาดุกได้แม่
ไม่
เนาะ
ไม่เป็นตัวนั้นได้จ้าคุณบอก
หนูจ๋าลง
แถว
ครับผม
เฮ็ดหยัง
สวยบอแกะกุ้ง
สวย
โดยวิธีแกะกุ้งจาก
จากไผ่
หมูอ้วน
ไผ่ไผ่ไผ่นั่น
จากเธอไงเธอพาเห็น
นี่
เขาลองหุ่นใจใจนะ
กุ้งมาอันนี้เฮ็ดยังนี่
ยำยำโดยเชฟต้านะฮะ
ยำบ่ เชฟต้า
ติดตาภาพเพื่อนจะเลิกใจ
นี่มอเนี่ยมา
เชฟต้ายำยั่ว
นี่เคยบอกปล่อยมันมา
แม่มักเลย
กุ้งนะเดี๋ยวลูกสิไปหาเฮ็ดซอยอยู่นี่ น้องแขวเฮาแม่บ้านแม่เดือนเนาะ
โบ
เอาแต่จะได้ผัวบ่เนาะ
เอาคือสิ เออ
สูตร
เอาก็จะมาสู่เที่ย
ส่วนตัวเพิ่นไปพ้อผู้บ่าวอยู่ร้านค้าว่าหั่น
บ่รู้เรื่องได้ไปลงไป
เออ ไปพ้อผู้บ่าวอยู่ร้านค้า
กว่าจะได้พนังกับเมียเขา
ไปเที่ยวไงอุ้ย
นี่
ไม่ต้อง
ถ่ายถ่ายใส่ได้นี่เอา
ถ่ายโหลดปากเตือนๆแล้วเขาก็ว่าอีก แล้วก็ดราม่าอีก
ไม่ดราม่าหรอก
ปากมันใหญ่ที่อ้าว บดไปบ้างเครื่องหัวผายได้หล่ะ กุ้งนะคะทุกคนขา
มาไปยังเล็กไงไปก็คือบ่ก็หมิ่นต่อเลยบ่
เสียหนามา จ้า
ปลาปูลูก
อุ้ยตำน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มยั่วๆนะคะ
โอเคนะพี่น้องเดี๋ยวเสียต้องกินซอยน้องแขวกับน้องตาก่อน เดี๋ยวเราจะได้กินข้าวแรงกันนะฮะ
ว่ามันเขาแรงไงนี่
ข้าวเด็ก
3 ทุ่มเลย
ว้ามาแล้วนะคะยำยำยำยังเสียอย่างนี้หลายอย่างเลย
โอ้ยจะถามมาจือ
แม่ครัวใส่ชิมดู
มันเป็นแม่ครัวเป็นผู้อันหั่นเฮ็ดทุกอย่างเมืองจนมือเหี่ยวเบิด
มือเดียว อยากชิมชิมได้ไหม
เอาแล้วมานั่งฟังนั่งพี่ มันจังบ่อนถึงหมอก
ชิมนะฮะ คุณแม่กำลังออกมานะฮะ
มอไซค์อีกอ่ะ
เออกันให้มีก็ได้
มันอันนี้ไหมข้างนี้บอกนั่งนี่บอก
แม่ต้องนั่งได้อย่างนั้น ถ้าฟังพูดมันจะพูดถึงหมอก
นมอันฝนยังหยดอยู่
คุณแม่ยุ้ยนะคะ
นั่นแทงซื้อไส้ค่าตัวนั้น
นะเป็นไงแม่ซิมจับไป
อันนี้กุ้งผู้ชายได้หนินโดด
เป็นอย่าง
มันมีหนวด
จ้า
ยิ่งเลย
กุ้งยิงบ่มี
มันจะบ่มีคิวนะไม่กันคิวป่ะ
อันนี้ย่ำฝีมือผู้ใดก่อน ฝีมือน้องดุก
วะ
น้องต้า
ปลาดุกย่างบ่
อุ้ยกุ้งตัวหนึงเหลือสนิทสุย เขาต้องไป
อีหลี
ยานสูบโพด
เขาต้องไปซื้ออยู่ฟาร์มมัน
มันอยู่บอกอันนี้คอยสินั่นนะ
บอยวน
เละไปหน่อย
มหาชนะชัย
เดอะแก๊งเรานะฮะเดอะแก๊งเรา
อืม
ข้ามกลุ่มอยู่กาฬสินธุ์
ฮะ
อยู่มหากะมี
หลายสุด บอยอยู่กาฬสินธุ์หลายอยู่ข้างทาง
อืม
ไอวินอยากไปอยู่เด้
แต่แซ่บแพง
เออหามึง เขาขายตะกุ้งสดเอาลูกศิษย์มาไหม
พี่น้อง <laughs> เมื่อวานนี้ลืมปิดคลิป เมื่อวานนี้ถ่ายเสร็จแล้วก็กินแล้วก็ลืมปิดคลิปนะก็เลยขออนุญาตมาปิดคลิปวันนี้แทนนะคะแต่ผู้ทุกคนจะไปถอนแขวมากก็สิ ว่าบ่ได้ปานใดนะคะ อ้าปากได้บ่
อะไรอยู่
<laughs> สาวถอนฟัน
อิหยัง ก็เป็นหยังวะ
หน้าสดนะคะพี่น้องหน้าสดมาหลายวันแล้วนะคะไม่ได้แต่งหน้านะ
หาแสงเอา
เออท่านนี่แจ้ง
มันแจ้งบ่
แจ้งสว่าง สีขาวขาวเอา
แหละ
หน้าแหลมมิวสิกเนาะเธอ
แหละแม่สิเลย ปากกสิโปนะจักหน่อยนะคะเพราะว่าไป
ปากปู
ถอนฟันมานะคะทุกคนค่ะ
แต่ผู้ลงคนกินย่ำหมื่นมือขึ้นว่านนี่ เป็นไง
ท้องเสีย
เจ็บท้องท้องเสียเพราะว่าอาจจะบ่สดปานใดนะ
ของ
ของอาจจะบ่สดปานใด
แม่น เฮ็ดไปถามว่าเฮ็ดดีบ่เฮ็ดดีเพราะว่าเป็นคนเตรียมเองเฮ็ดเองจั่งซี้นะอันตาต้า
แม่น เพิ่นทำเอง แล้วก็ของเพราะว่ากิน
ตาต้ากินตาต้าก็ท้องเสียจกคอหัก
เสียงเดียวกันเลยส่วนมากก็ว่าของอันมีกินจักหน่อยอิหยังซี้นะพี่น้องแต่ว่าเราก็
แม่น
save ตัวเองก็กินบ่เบิดเนาะ
อืม
ไม่หมดเท่าไหร่
รู้สึกว่าอาการบ่ดีก็เททิ้ง
ก็เลยพากันเซากินนะคะเดี๋ยวมื้อหน้าแก้มือใหม่นะคะเดี๋ยววันนี้ก็มาปิดคลิปนะคะ เอาว่าไปเถอะ พอได้อยู่บ่
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราสองคนด้วยนะคะแล้วก็ฝากติดตามเราสองคนด้วยนะคะ
ฝากติดตามเราสองคนด้วยนะคะสวัสดีค่ะค่าถือของพี่น้องก็เลยสวัสดีไปเลยโอเคบ๊ายบายค่ะ